ในในลูกเออมึงนั้นได้เรียนมากว่าเปื่อนแล้วคดีดวงมานมันแต่งงานแต่งการไม่ได้ได้มันได้ช่วยครอบครัววันดินกับเรายังอยู่ต้องได้แล้วนี่ลูก แล้วเจ้าปกนู้ก็ว่ากันอยู่หรือไม่รู้นะ ไม่รู้จักไอ้แรกเจ้าปกกันแหละทอง ไอ้ไรเจ้าปกเดี๋ยวมึงรู้จักโอ้แล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็พูดกันอยู่เออตุกรานกาแฟกูเริ่มตั้งทำไมมั้งอย่างใหญ่มึงดิ จริงเหมือนกันนะพี่ทองครับพี่ทองนี้จะเป็นคนที่สนใจการบ้านการเมืองเพราะรู้เบ้ครับเพราะรู้เบ้แล้วนั้นรัดไปฝึกอปปพี่ทองเหรอครับไปฝึกอะไรนะอปปฝึกแล้วอ๋ออ๋อพ่อพ่ออ๋อย่อมาจากอะไรไปทองอบรมรักษากับพื้นกับแม่เออ อันนี้เดี๋ยวลักจีคอก็เดี๋ยวคอนเปื่อนอปปอบรมรักษากับพื้น ไม่รู้อืม อาสาพัฒนาป้องกันตนเองผมไม่รู้เนอะอบรมรักษากับพื้นมันถึงรู้ จะพูดก็ไปเจ้าบอกคอไหนได้หัวเจ้าป่วยการอืม